ทุกสิ่งวิวัฒนาการไปจนถึงจุดสูงสุดตามอำนาจของธรรมชาติ ทีนี้ก็จะวกเข้าไปหาหัวข้อที่ตั้งใจจะพูด คือขอร้องให้ดูให้ดีๆ ว่าที่มันจะเจริญก้าวหน้าไปถึงจนที่สุดนั้น มันก็เป็นวัตถุประสงค์ของธรรมชาติ ของกฎของธรรมชาติที่ไม่มีชีวิต กฎของธรรมชาตินี้เราไม่อาจจะกล่าวได้ว่าเป็นอะไร ขอพูดแทรกสักหน่อยว่าสิ่งสูงสุดของมนุษย์เหนือมนุษย์นั้น คือสิ่งที่เราเรียกว่าพระเจ้า แต่ถ้าเราไม่อยากเรียกพระเจ้าเราก็เรียกว่าพระธรรม ถ้าเราไม่อยากเรียกว่าพระธรรม เพราะเราเป็นนักวิทยาศาสตร์ เราก็เรียกว่ากฎของธรรมชาติ กฎของธรรมชาติที่นักวิทยาศาสตร์เขายึดถือเป็นหลัก พวกที่เป็นนักศาสนาก็จะเรียกว่าพระธรรมบ้าง เรียกว่าพระเจ้าบ้าง แล้วแต่พวกไหนจะเรียกอย่างไร กฎของธรรมชาติหรือพระเจ้านี้เราไม่อาจจะกล่าวได้ว่าเป็นคน ไม่อาจจะกล่าวได้ว่าเป็นสัตว์ ไม่อาจจะกล่าวได้ว่าเป็นเทวดา ถ้าเป็นเทวดาก็เหมือนกับคนแหละ ยังมีความรู้สึกเหมือนคน ไม่กล่าวได้ว่าเป็นอะไร แต่มันเป็นกฎของธรรมชาติที่เฉียบขาด ที่บังคับทุกสิ่งได้ แล้วกฎของธรรมชาตินี้มันจัดมาให้ทุกสิ่งก้าวหน้า วิวัฒนาการไปจนถึงจุดสูงสุดที่จะสูงสุดได้ นักศึกษาทั้งหลายก็เคยเรียนวิทยาศาสตร์ซึ่งล้วนแต่บอกว่าสิ่งที่มีชีวิตนี่มันพัฒนาไปเรื่อยๆจนกว่าจะสูงสุดนั้น ใครเป็นเจ้าของเรื่องใครเป็นผู้บ่งก็คือกฎของธรรมชาติคือพระเจ้านั่นเอง นี่เราถือว่าเจตนาที่จะดีขึ้นดีขึ้นจนกว่าจะถึงระดับสูงสุดนั้นเป็นกฎของธรรมชาติ เป็นกฎของธรรมชาติมีอยู่ในทุกสิ่งทั้งในด้านรูปธรรมและนามธรรม ลงทุนเพื่อกำไรอันยิ่งขึ้นไปเราต้องมีทุนเป็นเดิมพัน แล้วทอดทุนนั้นลงไปเพื่อผลกำไรอันมากกว่า มันเป็น investment อยู่ในตัวตามธรรมชาติตามกฎของธรรมชาติ ฉะนั้นขอให้มองดูจนเข้าใจอันนี้เสียก่อนแล้วก็จะมีกำลังใจที่จะทำให้มันดีที่สุดจนถึงจุดที่ดีที่สุด เดี๋ยวจะไปอวดดีกว่า นี่เป็นความต้องการของเรา เราทำได้เองมันไม่ใช่นะ ดูให้ดีๆมันเป็นธรรมชาติต้องการให้ทำแล้วเราก็ผสมโรงผสมรอยร่วมงานกับธรรมชาติ พัฒนาชีวิตให้มันถึงที่สุด แม้แต่ว่าต้นไม้มันก็มีชีวิตนะ สัตว์ก็มีชีวิต คนก็มีชีวิต บรรดาสิ่งมีชีวิตจะมีการกระทำชนิดที่ว่าลงทุนเพื่อผลอันยิ่งขึ้นไปด้วย ด้วยกันทั้งนั้น มันมีวิวัฒนาการ สิ่งที่เรียกว่าวิวัฒนาการเป็นกระแสแห่งการเปลี่ยนแปลงก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไป ต้นไม้ต้นหนึ่งที่แรกเป็นเมล็ดเล็กๆ เป็นเมล็ดเล็กๆในเมล็ดเล็กๆนั้นมีอะไรครบเลย พอมันได้เพาะลงไปในดิน เมล็ดเล็กๆนั้นออกมาเป็นหน่อ ออกมาเป็นต้นจนเป็นต้นใหญ่โตสูง มีลูกมีผล มันเป็นวิวัฒนาการ แล้วมันต้องลงทุนด้วย เมล็ดเล็กๆนั่นแหละ มันจึงจะเป็นต้นใหญ่ แล้วมันต้องลงทุนด้วยการทำหน้าที่ คือพอมันเป็นต้นไม้ขึ้นมาแล้ว มันก็ต้องลงทุนเหนื่อยแหละ ดูดน้ำกินเพื่อให้ต้นมันใหญ่ขึ้นไป ดูดแร่ธาตุในดินกินเพื่อให้มันใหญ่ขึ้นไป เอาแสงแดดมาปรุงแร่ปรุงน้ำให้เป็นอาหารที่ใบแล้วเลี้ยงลำต้น ลำต้นก็ใหญ่ยิ่งขึ้นยิ่งขึ้น มันก็เอาของน้อยมาทำเป็นของใหญ่ คือกำไรอยู่ตลอดเวลา ดังนั้นต้นไม้นี้มันจึงโต โตขึ้นมา เป็นลักษณะ investment คือลงทุนน้อยได้ผลมาก ลงทุนน้อยได้ผลมากอย่างนี้จนมันเป็นต้นไม้ที่ใหญ่โต แล้วรอดชีวิตอยู่ได้นั้น เป็นความหมายอีกชั้นหนึ่ง มันรอดชีวิตอยู่ได้ ไม่รอดอยู่เฉยๆ ต้องเป็นประโยชน์ เป็นประโยชน์จนมีดอกมีผล มีอะไรใช้อะไรให้เป็นประโยชน์ได้ จึงจะเรียกว่าดีที่สุด รอดชีวิตอยู่โดยไม่มีประโยชน์นี้ไม่ใช่ดีที่สุด อย่าคิดแต่เพียงว่ารอดชีวิตอยู่ได้ รู้รักษาตัวรอดเป็นยอดดีนี้ต้องตีความหมายให้ถูกต้องนะ ผิดนะ ถ้าว่าเพียงแต่รอดชีวิตอยู่ได้นี้มันไม่ถูกต้อง มันรอดชีวิตอยู่ได้อย่างดีๆ ดีๆที่สุดจึงจะเรียกว่าเป็นยอดดี แม้แต่ต้นไม้ มันก็ยังเป็นอย่างนี้ บางทีจะต้องดูกันไปให้ละเอียด ถึงแม้ในปรมาณู ในอนู ในโมเลกุลของธาตุทั้งหลาย ดินน้ำลมไฟนี้ มันก็มีลักษณะอย่างนี้ คือมันจับกลุ่มกันเข้าวิวัฒนาการเป็นอีกสิ่งหนึ่ง ซึ่งดียิ่งยิ่งขึ้นไป เช่น ธาตุดิน ธาตุน้ำ ธาตุไฟ ธาตุลม คุณสมบัติของแต่ละธาตุ ทำให้เกิดเป็นเนื้อหนังร่างกาย เป็นวัตถุมีความเจริญ เป็นที่ตั้งแห่งจิตใจ ไม่มีอะไรที่จะไม่ลงทุนเพื่อผลอันยิ่งขึ้นไป ขอให้ดูตั้งแต่ดิน น้ำ ลม ไฟ มันมีอยู่เพื่อประกอบกันเข้าจนเป็นวัตถุเป็นร่างกาย แล้วก็เจริญงอกงามได้ เรียกว่าในชีวิตแล้วจะมีการลงทุน เพื่อผลอันยิ่งยิ่งขึ้นไป ซึ่งเรียกเมื่อตะกี้ว่า โวหาระ โวหาร โวหาระ ในสัตว์ก็เหมือนกันแหละ สัตว์มันก็คือสิ่งมีชีวิตอีกสาขาหนึ่ง เพราะมันเคลื่อนที่ได้ ถ้าเป็นต้นไม้เคลื่อนที่ไม่ได้ สัตว์มันเคลื่อนที่ได้เพราะมันมีความรู้สึกภายในที่สูงกว่า มันจึงเกิดอาการที่แปลกออกไป คือเคลื่อนที่ได้แล้วก็เจริญได้ไกลกว่า มีโครงกระดูก มีกะโหลก มีมันสมอง มันก็ไปได้ไกลกว่า ในไข่ไก่ฟองหนึ่งเราดูเถอะ ไข่ไก่ฟองเล็กๆนั้นจะมีสิ่งที่ครบถ้วนออกมาเป็นไก่ตัวโตหนัก 20 กิโลก็ได้ ในไข่ไก่ฟองเล็กๆมันมีอะไรที่เป็นพันเดิม เป็นเดิมพัน เป็นทุนที่จะออกมาเป็นของที่มากกว่าดีกว่าออกไปทั้งนั้น ทีนี้สัตว์อื่นก็เหมือนกันแหละ ช้างม้าวัวควายกระทั่งมนุษย์ มนุษย์ยิ่งมีไข่เล็ก ไข่เม็ดเล็กที่สุดในนั้นมีอะไรครบถ้วน ที่โตมาเป็นมนุษย์โตๆเหมือนเรานี้ การที่ทำให้มันเปลี่ยนแปลงออกมาใหญ่ขึ้น โตขึ้นดีขึ้นนั้น มันเป็นอำนาจของธรรมชาติ เป็นกฎของธรรมชาติอยู่ในตัวธรรมชาติ เรียกว่าไม่ใช่เจตนาของเราก็แล้วกัน เราเจตนาไม่ได้ เราไม่มีอำนาจที่จะไปเจตนา เรามีอำนาจทำให้มันถูกกันกับกฎของธรรมชาติ แล้วแม้ไม่มีเราเป็นผู้เจตนา ธรรมชาติมันก็ทำของมันเองได้ ธรรมชาติทำให้เกิดต้นไม้เกิดสัตว์เกิดมนุษย์ได้เองโดยที่เราไม่รู้เรื่อง ไม่ได้เจตนา นี่เรียกว่าโวหาระ คือการใช้ของเล็กๆน้อยๆ มีค่าน้อยๆ เป็นเดิมพันลงทุนออกไป เพื่อให้เกิดของใหม่ที่ดีกว่า ใหญ่กว่า สูงกว่า เป็นสิ่งที่มีอยู่ในธรรมชาติโดยธรรมชาติของสิ่งมีชีวิตทั่วไป เราเรียกสิ่งนี้ว่าชีวิตโวหาระ ชีวิตโวหาร ซึ่งเป็นหัวข้อของการบรรยายชุดนี้ การบรรยายชุดนี้บรรยายเรื่องชีวิตโวหาร ว่าโวหารแห่งชีวิต คือการที่ชีวิตมันจะใช้ของน้อยลงทุนเพื่อของมากอยู่ในตัวมันเอง ลงทุนด้วยของต่ำเพื่อได้ของสูงประเสริฐอยู่ในตัวมันเอง นี้เป็นชีวิตโวหารเป็นของมีอยู่เอง เราจะรู้ไม่รู้มันมีอยู่เอง ซึ่งถ้าเรารู้มันก็จะดี ตรงที่เราจะร่วมมือกับชีวิต เพื่อให้มันถึงที่สุดได้จริงๆ วิธีการทำอย่างนั้นก็คือสิ่งที่เรียกว่า พระธรรม หรือธรรมะนั่นแหละ ธรรมะ ท่านพุทธทาสภิกขุ สาธุ